ตอนที่โดนอลิขับรถพุ่งชนเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือแถววงเวียนอนุสาวรีย์ตำบลศรีสุนทรเขาบอกว่าอลิเนี่ยมาดักรออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ตัวของน้องเนี่ยคุณพ่อเนี่ยยศร้อยตำรวจเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โชคดีก็คือวันที่เกิดเรื่องเนี่ย คุณพ่อตามมาน้องก็เลยรอดตายคุณผู้ชมครับ
ใช่
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่คือสภาพบาดเจ็บของน้องเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เองเนี่ยเราไปติดตามเรื่องนี้ เราเองก็ต้องการทราบว่าเอ้าแล้วยังไงอาลิที่ชนลูกตำรวจยังไม่โดนจับอีกเหรอจนกระทั่ง
อืม
เราไปเห็นวงจรปิดใช่ไหม
ค่ะ ทางด้านของวงจรปิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะจะอยู่ตรงวงเวียนเหมือนกับว่าน้องน่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทางด้านของผู้ก่อเหตุตามมาเขาก็เลยพยายามขี่หนีแต่ปรากฏว่ามาเจอผู้ก่อเหตุที่เหมือนดักขี่ตามมาประมาณ
ดัก
2-3 คันด้วยกันกับเพื่อนเนี่ย
นี่คือล่วงแล้วป่ะ
ใช่จนกระทั่งล้มเนี่ยค่ะแล้วน้องก็วิ่งหนี
อุ้ย
เนี่ยผู้ก่อเหตุก็ยังพยายามที่จะตามไล่
ขับมอเตอร์ไซค์ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไล่ฟันเดี๋ยวเพลกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง นี่คู่อริน้องบอกจำได้ชื่อว่าดีแม็กใช่ไหม
อืม
นี่
เนี่ยค่ะ
คือตอนไล่ล่าใช่ไหมณัฐกรคือคนเจ็บนะฮะลูกตำรวจนะฮะ แล้วอาลีก็ขับรถไล่ชนล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับ
วิ่งหนี
เห็นบอกว่าทางผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามเรื่องนี้ จริงๆเนี่ย คนร้ายโดนจับหรือยังนะครับเมย์
โดนแล้วค่ะก็คือทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวมาได้4คนจาก5คนด้วยกันนะคะแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเยาวชนอายุ 16 ถึง 17 ปีทั้งนั้นเลยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องขึ้นผังให้ดูเพราะว่ามันจะมีตัวบุคคลซึ่งพวกเขาเป็นเยาวชนให้การปฏิเสธทั้งหมดอายุ 16 1 17 3 นะฮะ นี่ให้การปฏิเสธขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับทางกลุ่มเพื่อนคนก่อเหตุก็คือหมวยก็เล่าให้ฟังเพราะเมื่อกี้ลูกตำรวจเขาบอกอลิเขาชื่อดีแม็กใช่ไหมหมวยก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะลูกชายตำรวจแอบไปคุยกับแฟนของกลุ่มคนก่อเหตุ เขาก็เลยไม่พอใจพอรู้ว่าลูกตำรวจเหมือนแอบไปป้อเนี่ยนะฮะแล้วบังเอิญเจอกันกลางถนนก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมันจะมีเสียงของหมวยด้วยนะฮะที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ ไม่ใช่อยู่ๆใครอยากจะนึกไปฟันน้องซึ่งเป็นลูกตำรวจไม่ใช่ก็เพราะน้องไปป้อผู้หญิงซึ่งเขามีเจ้าของ
ผู้ชายที่เป็นลูกตำรวจนะคะไปแอบคุยกับแฟนของผู้ก่อเหตุนะคะน่าว่าสักพักแล้วก็ผู้ก่อเหตุจับได้ค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกันเคลียร์กันแล้วรอบแรกตอนแรกก็เห็นว่าจบกันแล้วแต่เสร็จทีนี้ผู้ชายฝ่ายนั้นก็ยังมายื้อผู้หญิงฝ่ายนี้อีกค่ะ
อืมไอ้ที่เขาไปไล่ฟันกันอยู่ตรงอนุสาวรีย์เนี่ยเขาไปเจอกันโดยบังเอิญหรือว่าเขาตั้งใจดักจะไปก่อเหตุเลย
น่าจะบังเอิญค่ะ
ปกติเพื่อนของเราเนี่ยที่ว่าโดนแย่งแฟนเนี่ยเขานิสัยใจคอยังไงบ้าง
บอล เป็นคนนิสัยดีค่ะไม่ยุ่งใคร ไม่มั่วใครค่ะแล้วก็อยู่ ส่วนตัวตัวเองค่ะเรื่อง
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเราก็ไปเจอกับเชอรี่เป็นอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของกลุ่มดีแม็กเหมือนกันเชอรี่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าตัวเองรู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วก็ยอมรับว่าลูกตำรวจมีปากเสียงกับอลิเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ
ยอมรับว่าเพื่อนของตัวเองเคยไปมีเรื่องกับหลายกลุ่มเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนขณะเดียวกันเนี่ยเชอรี่ส่งแชท Facebook ซึ่งหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยส่งมาหาทางด้านของเชอรี่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกับลูกตำรวจแล้วลูกตำรวจไปทำร้ายเขาก่อน
อืม
ไหนลองดูตัวอย่างแชทสักนิดนึงนะฮะเพราะเราจะเห็นก็แค่มุมเดียวตอนลูกตำรวจวิ่งหนีในแชทนี้เนี่ยเหมือนกับเชอรี่ใช่ไหมเขากำลังคุยกับใครครับเมย์
คุยกับทางด้านคนก่อเหตุค่ะซึ่งคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายประโยคสำคัญเนี่ยก็คือด้านล่างที่เขาพูดว่าน้องไม่อยากทำหรอกน้องอยู่ของน้องดีๆแล้วไม่เคยหาเรื่องใครมารบกับน้องก่อน
นี่กำลังจะบอกแก๊งลูกตำรวจเปิดศึกก่อน
เปิดศึกก่อน
เขาก็เลยต้องจัดการเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะและสุดท้ายลูกตำรวจก็เลยวิ่งแจ้นเลย
ค่ะ อืม
โชคดีพ่อมา
อืม
เลยรอดตายมีเสียงเชอรี่ด้วยลองฟังดูหน่อยฮะ
เหมือนเขามีปากเสียงกันมีปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะหนูรู้แค่นี้
ปัญหามานานยังครับ
น่าจะได้สักพักแล้วหนูก็ไม่ได้ถามเขามากแค่ได้ยินข่าวแล้วหนูก็เลยถาม
หรือว่าคนชื่อบอลนี่คือเป็นหนึ่งในกลุ่มก่อเหตุด้วยไหมหรือว่าเขาเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่
เขาเป็นคนไล่ฟันไหมหรือคนไหน
หนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะน่าจะ นั่นแหละ
ค่ะแล้วปกติแก๊งนี้หรือว่าคนนี้เขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงบ้างครับ
เขาจะไม่ค่อยยุ่งกับใครถ้าไม่มีใครมามั่วเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับแก๊งลูกตำรวจเนี่ยเราพอรู้ไหมว่าเขาแบบทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม
ไม่รู้เลยค่ะหนูเพิ่งจะมาได้ยินข่าววันนี้แล้วเขาก็หนูก็เลยถามเขาเขาก็บอกหนูมาแค่นี้ว่าเขามีปัญหากันแค่นี้
แล้วเขาไปมอบตัวกับตำรวจหรือยังเพื่อนเราคนนั้น
ยัง
ยังไม่ได้ไปเนาะคือเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ไปเจอตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ครับเขาจะหลบหนีไหมหรือเขาจะไปมอบวันไหนหรืออะไรยังไง
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ
ค่ะแล้วเท่าที่เราสัมผัสเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเคยมีเรื่องกับคนมาเยอะไหมครับ
มีอยู่ค่ะ
ก็มีแบบอารมณ์อย่างนี้ไม่ไล่ฟันกัน
ไม่มีค่ะถ้าไม่มีใครไปยุ่งเขาก่อน
เคยมีคดีอะไรมาไหมเช่นฆ่าคนหรือทำร้ายร่างกายหรืออะไรอื่น
มันก็มีอยู่ค่ะ
มีประมาณไหนบ้างที่เราทราบมา
แบบชก
ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกับทางฝั่งของลูกตำรวจใช่ไหมเพราะว่าเข้าใจว่าเขาไปให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนอ้าวดูวงจรปิดตัวเต็มหน่อยฮะอีกตัวหนึ่งฮะน่าจะเป็นมุมใกล้ขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ขอดูวงจรปิดหน่อยนะฮะเพราะเห็นบอกว่ามันจะมีนาทีตอนที่รถน้องล้มป่ะ
ค่ะ มี ไม่ได้มีมาค่ะก็คือมีแค่เมื่อกี้ตอนที่เห็นอยู่ใน
ลองเพลย์กลับไปหน่อยสิ ต้นอ๋ออันนี้คือชัดที่สุดแล้ว
ใช่